แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดต การตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้ว จะต้องทำยังไงในขั้นตอนต่อไปนะคะ และมาทำความรู้จักกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายหมายถึงอะไรนะคะ คลิปนี้มีคำตอบมาอธิบายให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อัปเดตการตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แก้ไขข้อมูลแล้วเสร็จสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้อีกครั้งในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปนะคะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบว่า สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากตรวจสอบกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองและพบว่า ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วน แต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้อง ให้ผู้ลงทะเบียนดำเนินการแก้ไข และตรวจสอบเลขประจำตัวประชาชนของบุตรให้ถูกต้องตามสูติบัตรหรือบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรนะคะ ส่วนกรณีที่ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองแล้วพบว่า ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วน โปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประชาชนของบุตรทุกราย ให้ผู้ลงทะเบียนดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ได้ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต หากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง โดยในกรณีข้อมูลบุตรของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง ขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะของบุตรว่า เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และขอให้แก้ไขข้อมูลของบุตรให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย หมายถึง 1. ในระหว่างบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกัน เด็กที่เกิดมาถือเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดาและมารดานั้น 2. เด็กเกิดจากหญิงที่ไม่ได้มีการสมรสกับชาย ให้ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้น เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น 3. เด็กเกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้สมรสกัน จะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดา ต่อเมื่อบิดามารดาได้สมรสกันในภายหลัง หรือบิดาได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตร หรือมีชื่อบิดาในใบแจ้งเกิดของบุตร หรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรนะคะ ทั้งนี้หากข้อมูลของบุตรถูกต้องตามฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรแล้ว ผู้ลงทะเบียนสามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูล ณ หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 สำหรับผู้ลงทะเบียนทุกคนที่ได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลแล้วเสร็จนะคะ ให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้ง ได้ในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไป โดยสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนดังกล่าวได้ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th และตรวจสอบผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทุกหน่วยงานนะคะ อัปเดตการตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแก้ไขข้อมูลแล้วเสร็จขั้นตอนต่อไปต้องทำอย่างไร และบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายหมายถึงอะไร มีคำตอบในคลิปนี้นะคะ